สวัสดีครับ Jangmak นะครับ วันนี้มีรูปภาพเยอะมากนะครับผม เพราะว่าวันนี้เกี่ยวกับ Leveling กับ Quest แล้ว Sorceress Skill Guide นะครับผม ที่ผู้ชมเห็นตอนนี้ก็คือตารางรับ อี เอ็กซ์ พี ตาม Level แต่ละ Act นะครับผม ถ้าใครที่อยากดูใหญ่ๆก็คือตามไปคลิกขวาบนสุดได้นะครับผม หรือว่าผมจะปล่อยลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผม แล้วย่อมาสั้นๆก็คือแบบนี้นะครับผม อย่างเช่น ถ้าสมมติตัวเองอยู่ที่ Nightmare แต่ว่าเลเวลสามสิบ แล้ว อี เอ็กซ์ พี ไม่เคยขึ้นเท่าไหร่ ก็คือย้อนกลับไปที่ normal แล้วฟาร์มน้อยนะครับผม แล้วกลับมาที่ Nightmare ก็จะดีขึ้นนะครับผม แล้วอันต่อไปเกี่ยวกับ Quest นะครับ Rite of Passage นะครับผม เราเรียกกันว่า สาม บาบา นะครับผม บางคนถามว่าเราอยู่ที่ สาม บาบา แล้วแต่ว่า Quest มันไม่ผ่านทำไม จริงๆ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นก็คือเลเวลไม่พอนะครับผม ถ้าจะผ่าน normal ก็ต้องมากกว่า ยี่สิบ Nightmare ก็ต้องมากกว่า สี่สิบ Hell ก็ต้องมากกว่า หกสิบ นะครับจำไว้นะครับผม และนี่ก็คือ quest ที่คุณต้องทำนะครับผมใน Normal Nightmare Hell ทั้ง สาม ที่นะครับผม เพราะว่าถ้าเราผ่านทั้งหมดเนี่ย ก็จะมี extra skill point สิบสอง extra stat point สิบห้า เอช พี ก็บวก หกสิบ Resist ก็บวก สามสิบ นะครับผม ห้ามพลาดนะครับอันนี้ต้องทำนะครับผม เรามาพูดถึง Sorceress Skill Guide กันนะครับผม เพราะว่าหลายๆ คนอยากจะปั่นตัว Sorceress เป็นตัวฟาร์มเนาะ เพราะว่ามันมี teleport ก็คือช่วยลดเวลาฟาร์มอย่างเยอะนะครับผม แล้ว skill tree ที่ผมจะแนะนำวันนี้ก็คือใช้ Fireball กับ Frozen Orb เป็น main นะครับผม ถ้าใช้ skill tree ที่ผมแนะนำก็ไปถึง Boss Act หนึ่ง Hell ยังสบายนะครับผม ฆ่า Boss Act หนึ่ง Hell ยังสบายได้นะครับผม แล้วผมจะแนะนำให้คนที่ไม่มีของหรือว่าคนที่เริ่มจากศูนย์นะครับ ฟาร์มบอส Hell Act หนึ่ง เยอะก็ดีนะครับผม เพราะมันตกของ Sorceress ด้วยนะครับผม มันจะมี charcoal ด้วย มันจะมีแว็บไมกี้ด้วย แล้วก็ Battle Boot ด้วย Magic Fist ด้วยนะครับผม แล้วอันนี้ก็คือวิธีการอัพ skill ตามเลเวลนะครับผม ตามนี้เลยครับ ตามนี้เลยง่ายๆเลยนะครับผม คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม พูดถึง Leveling Quest แล้ว Sorceress Skill Guide นะครับผม ถ้าใครที่ชอบก็ฝากกดติดตามแล้วฝากกด Like ด้วยนะครับผม ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามในคอมเมนต์ได้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับผม